ว่าจะเป็นนายพลจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือจะเป็นสถาบันที่เรามีการพูดกันในคลิปเรากำลังพูดยกซึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีการพูดถึงบริบทนี้ว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือและพุทธบริษัทสี่เนี่ยคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหนึ่งในพุทธบริษัทสี่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ พระเจ้าราชามหากษัตริย์จักรพรรดิอะไรต่างๆนานาก็เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นที่เป็นผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนาและส่งเสริมพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตลอดชั่วยุคทุกสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงอยู่ในฐานะสูงสุดของโลกธาตุแต่ในบริบทที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเราไม่ได้ไปพูดถึงพาดพิงถึงสถาบันหรือกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแต่เราพูดเนี่ยเราพูดถึงบริบทของการที่พระองค์เนี่ยทรงบรรลือสีหนาทไว้ว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือโลกแล้วพระองค์เนี่ยทรงสามารถสอนทุกคนเนี่ยให้พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายพระองค์จึงเหนือกว่าความตายจึงไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์ไปได้ดังนั้นเจตจำนงของอาจารย์สอนธรรมะเนี่ยเรากำลังพูดถึงประเด็นนี้เราไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับสถาบันไม่มีเจตนาในการก้าวล่วงเกินแต่คลิปวิดีโอที่ตัดออกไปเนี่ยกลับมีเจตจำนงและเจตนาในการจับจ้วงสถาบันโดยการดึงสถาบันเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายเสียอาจารย์โดยการตัดคำพระพุทธเจ้าออกตัดบริบทเนื้อหาของการอธิบายคลิปทั้งหมดออกให้เหลือแต่ว่ากูเนี่ยใหญ่กูอยู่เหนือสถาบันทั้งหมดก็เลยเป็นการตัดคลิปวิดีโอแบบนี้ขึ้นมาเป็นวิดีโอที่ทำให้เกิดคนเนี่ยเข้าใจผิดจนมีคนเนี่ยนำไปสู่การร้องเรียนอาจารย์ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 112 ซึ่งเป็นการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงและดึงสถาบันเนี่ยลงมาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยอันนั้นอาจารย์จึงยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเจตนาในการปรามาสต่อสถาบันแต่คนที่ตัดคลิปนั่นแหละมีเจตนาอะไรคุณมีเจตนาต่อการปรามาสว่าร้ายต่อสถาบันในการดึงสถาบันมาใส่ร้ายป้ายสีตัวอาจารย์หรือเปล่านี่คือคลิปแรกที่อาจารย์พยายามอธิบายอยู่ตลอดเวลาแต่ก็มีกลุ่มบางคนเนี่ยเอาไปปั่นกระแสเอาไปโจมตีแต่ไม่ฟังต้นคลิปฉบับจริงจนนำมาสู่การใส่ร้ายป้ายสีและเกิดดราม่าในสังคมขึ้นในปัจจุบันอันนี้คือคลิปที่หนึ่ง ต่อไปคลิปไปไหม
คลิปที่สองเลยครับ
คลิปที่สอง ส่วนคลิปที่สองเนี่ยพูดถึงเรื่องของมหาเถรสมาคมในบริบทนั้นเนี่ยมันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมในยุคนั้นว่าในช่วงเวลานั้นอาจารย์เนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่กำลังโดนการตรวจสอบไต่สวนในเรื่องของการสอนธรรมะที่ไม่ถูกต้อง 100% อย่างมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในกรณีที่พูดว่าพระไตรปิฎกเนี่ยไม่สามารถเชื่อถือได้ทั้งหมด 100% อาจจะมีบางส่วนนี่ต้องออกไปตรวจสอบเพราะว่ายังมีสอดรับไม่ยังมีขัดแย้งกันอยู่บ้างยังอาจจะไม่ได้สอดรับทั้งหมดซึ่งมันเป็นหนึ่งในความเห็นของท่านและเป็นหนึ่งในความเห็นของหลายๆคนในสังคมทีนี้พอเวลามีคนมหาเถรสมาคมก็ออกมาพูดเรื่องนี้อาจจะดึงตัวพระอาจารย์รูปนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะ เข้าไปตำหนิติติงแล้วก็กล่าวโทษแล้วก็บอกให้ทำคืนต่อธรรมด้วยการพยายามสอนแบบนี้นะตัวพระอาจารย์รูปนั้นเนี่ยท่านก็รับคืนรับโอกาสว่าโอกาสนั้นมาแต่ในขณะนั้นเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยเรามีการถกเถียงกันในสังคมอย่างยิ่งว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นพระที่กำลังสอนพระธรรมวินัยเนี่ยกลับถูกเบรกห้ามสอนหยุดสอนไม่สอนสอนแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดแบบนี้ผิดแบบนี้ไม่ควรสอนแล้วก็ตำหนิติติงกันเป็นไฟลามทุ่งในเวลานั้นเนี่ยอาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเป็นคนสอนธรรมในฐานะฆราวาสและฆราวาสก็กำลังตบตีกันพระคณะสงฆ์ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันในเรื่องของการที่ว่าพระรูปนี้พระอาจารย์รูปนี้กำลังสอนธรรมะในกลุ่มนี้อยู่ในเวลานั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยแสดงวิพากษ์วิจารณ์ว่าในกรณีนี้เนี่ยมหาเถรสมาคมบางส่วนเนี่ยตัดสินใจตามธรรมตามวินัยเนี่ยก็ถูกต้องดีแล้วอันนี้ควรแก่การรักษาไว้แต่อะไรก็ตามที่ทำตามอำนาจหน้าที่กฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรจัดการหรือไม่ควรทำอาจารย์ก็ตำหนิติติงไปตามธรรมเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สังคมเหมือนกับที่สังคมทั่วไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลว่าอันนี้ดีไม่ดียังไงตามกระแสสังคมที่มันเกิดขึ้นตามธรรมวินัยที่เราได้ศึกษาเราเรียนมาก็ตำหนิติติงไปทำธรรมไม่ได้มีเจตนาชี้โทษชี้เป้าไปหาตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าบุคคลนี้ทำผิดหรือไปกล่าวล่วงจับจ้วงถึงสมเด็จพระสังฆราชก็ไม่มีเจตนาไปถึงตรงนั้นเลยเราแค่ตำหนิติติงในเรื่องของบริบทที่ตัดสินในตัวนั้นเท่านั้นเองแต่คนตอนนี้กำลังเอากระแสตัวนี้ไปปั่นจนนำมาสู่ว่าไปจับจ้วงถึงสมเด็จพระสังฆราชซึ่งอาจารย์ไม่เคยมีเจตจำนงหรือเจตนาในการไปปรามาสว่าหลายท่านแล้วมีความเคารพศรัทธาอย่างยิ่งมีความเทิดทูนต่อสถาบันและต่อสมเด็จพระสังฆราชอย่างยิ่งรวมทั้งคณะสงฆ์อาจารย์ก็พยายามเดินทางไปถวายเงินวัดต่างๆนานามากมายจะบอกว่าอาจารย์ปรามาสว่าร้ายหรือจะทำลายคณะสงฆ์ได้ยังไงในเมื่ออาจารย์เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยถวายเงินไปเฉพาะให้กับคณะสงฆ์หมู่คณะต่างๆที่อาจารย์เคารพนับถือตามวัดป่าวัดเขาไม่ว่าจะเป็นวัดพระพยอมกันหินวัดภูคามินวัดป่านาคำน้อยหรือจะอีกหลายที่เนี่ยมูลค่ารวมกันเกือบ20 ล้านบาทที่สนับสนุนเข้าไปสู่พุทธศาสนาแล้วจะบอกว่าอาจารย์จะล่มจมต่อศาสนาได้ยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำกับสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันขัดแย้งและย้อนแย้ง สวดมนต์ข้ามปีวันที่31ที่ผ่านมาอาจารย์ก็จัดสวดมนต์ข้ามปีที่บริษัทหมอเสงรวบรวมคน 4,000 กว่าคนมาสวดมนต์ข้ามปีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชไปขออัญเชิญไฟพระฤกษ์ที่จุดเพื่อความเป็นมงคลในวันสวดมนต์ข้ามปีอัญเชิญพระบรมสายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระรูปของสมเด็จพระสังฆราชแล้วจัดพิธีอย่างใหญ่โตทุกอย่างมีการวางพันผู้มีการสักการะอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบประเพณีที่ปฏิบัติถือตามกันมาตามประเพณีแล้วจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยมีการที่จะไม่เคารพนบนอบหรือมีการจับจ้วงต่อสมเด็จพระสังฆราชในขณะที่ทุกคนกำลังใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงแบบนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์จะชี้แจงเดี๋ยวก็ประมาณนี้